สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนคลิปนี้เป็นคลิปในการอ่านดวงชะตาให้กับชาวราศีมีนนะคะ ซึ่งจะมีผลในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะสำหรับชาวราศีมีนช่องโบจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็อาจจะ งงนิดนึงนะที่โบจะสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกจริงๆแล้วในส่วนของคลิปโบก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน เน้นดึงดูดพลังงานด้านดีและสิ่งที่ดีๆไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกด subscribe ช่องกันไว้นะคะ กดถูกใจ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปหากชอบสไตล์การอ่านไพ่นะ ในส่วนนี้ต้องเน้นย้ำเสมอค่ะว่าตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์แต่เป็นผู้สื่อสารกับทุกบ้านผ่านหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีประโยคแล้วก็ภาษาที่เรียบเรียงได้ไม่สละสลวยมากนักต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ เน้นดึงดูดพลังงานด้านดีกันไป ส่วนอะไรก็ตามที่มันเป็น energy ที่ไม่ดีโบจะให้คำแนะนำไปด้วย เพราะฉะนั้นลองไปปรับไปใช้กันดู แล้วก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้สำหรับผู้ที่กดติดตาม ผู้ที่ส่ง Super Thanks รวมทั้งนะคะผู้ที่ รับกำไลนะคะไปนะก็ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังในส่วนของคำทำนายไปพร้อมๆกันเราจะเริ่มกันที่เรื่องของโชคลาภการงานการเงินนะคะแล้วไปที่ part ของความรักความรักเนี่ยโบจะแบ่งเป็น3สถานะด้วยกันนะคะสถานะแรกคือสถานะของคนโสด2คนคุยไม่ชัดเจนและ3คือคนมีคู่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของเรื่องของโชคลาภการงานการเงินของคุณกันหน่อยนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภการงานการเงินสำหรับชาวราศีมีนค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่8เหรียญค่ะไพ่ใบที่2เป็นไพ่ The Moon ไพ่ใบที่3ค่ะมีความเป็น The Hangman เกิดขึ้นและไพ่ใบสุดท้ายค่ะขออภัยนะคะเป็นไพ่ Hierophant นะคะไพ่พระเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าหลายๆคนนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานนะคะรวมทั้งบางผู้บางคนมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเช่นผู้บังคับบัญชาหรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องนะคะที่อยู่ในบ้านก็เป็นไปได้นะคะมีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือแม้แต่นะคะคำพูดของเขานะคะคำพูดของคนคนนั้นมีอิทธิพลกับเราก็เป็นไปได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานค่ะชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้างคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนไพ่ใบแรกขึ้นไพ่ The Chariot ค่ะไพ่ใบที่2มีความเป็น Queen ถือดาบไพ่ใบที่3มีความเป็น7เหรียญนะคะไพ่ใบที่4ค่ะ King ถือไม้เท้าค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานนะใครที่กำลังรองานอยู่หรือตกงานนะคะ ดูเหมือนกับว่าจะมีงานนะเข้ามาในจังหวะที่ พร้อมเพรียงกันนะคะแล้วทำให้คุณต้องได้เลือกนะอาจจะคิดอยู่ว่าจะเลือกที่ไหนดีทำตรงไหนดีนะคะทำตรงไหนจะดีกว่ากันแต่ไพ่ก็แอบ confirm ว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีโอกาสเข้ามาให้ได้เลือกนะคะแนะนำนะคะให้เลือกในส่วนของสายงานที่เป็นสายงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารรวมทั้งที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้วนะคะมีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะไพ่ก็แอบบอกในลักษณะที่ว่าตัวของคุณเองนะคะจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้การลงทุนการทำอะไรเพิ่มเติมต่อยอดงานที่คุณทำหรืออาจจะหมายความว่าณตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกจ้างเขาคุณอาจจะหาโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะเพื่อที่จะได้รายรับนะคะกลับเข้ามาเป็นรายได้เสริมเป็นงานเสริมอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะกำลังหาช่องทางในลักษณะนี้อยู่แล้วดูเหมือนกับว่าจะได้เจอด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองหรือทำฟรีแลนซ์เนี่ยไพ่ก็แอบบอกว่ามันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสายงานต่างประเทศรวมทั้งนะคะเกี่ยวข้องกับการเดินทางใครที่เป็นแบบครีเอเตอร์นะคะสาย ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางอะไรช่วงระยะนี้ค่อนข้างเหมาะนะคะรวมทั้งถ้าเกิดว่าใครที่ทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายนะคะเน้นนะคะว่าถ้าเกิดว่าทำอยู่กับที่อาจจะไม่ work สำหรับคุณไพ่มันก็เลยบอกว่า ถ้ามีอะไรที่เราได้ walk in ออกไปข้างนอกหรือไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือไปหาลูกค้าใหม่ๆอย่างเนี้ยคุณจะดีนะคะบริวารไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะลองลงทุนให้กับงานที่เราทำลงทุนให้กับตัวเองแล้วเดี๋ยวมันจะส่งผลดีเองนะคะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมีนหน่อยนะคะ การเงินสำหรับชาวราศีมีนค่ะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่7ถ้วยนะคะไพ่ใบที่2ค่ะเป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่3เป็นไพ่4ไม้เท้าและไพ่ใบสุดท้ายค่ะมีความเป็น Judgment เกิดขึ้นนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เน้นย้ำนะคะว่าในการอ่านในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมโดยรวมค่ะเพราะฉะนั้นมันจะตรงกับทุกคนไม่ได้นะคะเน้นดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปในที่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินและโชคลาภของคุณนะคะดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรหยิบจับนะคะเข้ามาเป็นชิ้นเป็นอันได้มากกว่าเดิมนะคะก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนมีรายรับเข้ามาหลายช่องทางนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของคุณเองนะคะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวราศีมีนชาวราศีมีนด้วย energy ของเราเป็นคนที่ใจเย็นนะคะเป็นคนที่ทำอะไรก็มีการวางแผนนะคะเพราะฉะนั้น ช่วงจังหวะนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณนะคะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะมันทำให้คุณได้มีโอกาสนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้เกิดเงินที่มันงอกเงยขึ้นมามันก็มีโอกาสนะคะได้สิ่งนั้นเช่นเดียวกันนะคะมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณจริงๆที่ช่วงระยะนี้นะดูเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่เข้ามารับผิดชอบหลายทางแต่มันก็มีนะคะมีรายรับเข้ามาหลายทางเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปนะคะนะในส่วนนี้แอบเห็นนะส่วนใหญ่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่นะไปเดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของคำแนะนำกันหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสอดแทรกเข้ามาหรือเปล่าเนาะ ในส่วนนี้ชาวราศีมีนค่ะถ้าคุณฟังตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายแล้วมันมีความรู้สึกเอะใดๆนะคะสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้หลายๆคนนะคะดูเหมือนกับว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะบางผู้บางคนซื้อยานพาหนะใหม่บางผู้บางคนเอารถไปรีไฟแนนซ์หรือบางผู้บางคนมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะคะ <laughs> จะบอกว่ายานเดี๋ยวเว้นวรรคไปยานอวกาศไม่ใช่นะ นะบางผู้บางคนเพิ่งถอยรถดาวน์รถมาใหม่นะคะไพ่ก็แอบบอกว่า ในช่วงระยะนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกำลัง happy แหละเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเดินทางก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อะไรที่เกี่ยวข้องกับรถนะอาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะคะเพื่อเติมไฟเติม energy ให้กับคุณไพ่ก็แอบ confirm ว่าไปเถอะไปแล้วมันดีก็ไปเถอะไปแล้วมีความสุขก็ไปเถอะนะคะนะอะไรก็ตามที่ตัวของเราตั้งใจที่จะทำในตอนนี้มันอาจจะเป็นผลนะคะมันอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นในอนาคตก็ได้ซึ่งจะทำให้คุณมี passion มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ดีนะคะนะอะไรก็ตามที่คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ในลักษณะของบุรุษเพศนะคะเช่นท้าวเวสสุวรรณนะคะพ่อปู่พ่อแก่นะคะหรือแม้แต่พ่อศิวะนะคะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสูงมากเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเป็นบุรุษเพศนะคะนะขอพรกับท่านนะคะขอพรกับท่านแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะที่เกี่ยวข้องกับบ้านได้ด้วยนะคะนะประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เรื่องราวของความรักกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีนค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรักกันดีกว่าค่ะคนโสดค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะคนโสดขอดูพลังงานของคนโสดหน่อยนะคะว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรไพ่ใบแรกคนโสดค่ะเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะไพ่ใบที่2ค่ะเป็นไพ่ The Hangman ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะเป็นไพ่1ไม้เท้านะคะไพ่ใบที่4มีความเป็นไพ่เดทเกิดขึ้นในที่นี้นะคะสำหรับคนโสดคุณอาจจะเป็นคนโสดที่เพิ่งบอกเลิกใครมาหรือเปล่าหรืออาจจะหมายความว่าตัวของคุณเองเพิ่งเลิกลาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมาหรือเปล่าหรือแม้แต่เนี่ยแอบเห็นว่าคนโสดนะคะมีความรู้สึกคิดถึงคนเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆแบบนี้หรือเปล่านะคะมันค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันเก่านะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้โบไม่รู้นะคะว่าตัวของคุณเองมี energy ที่มันไปโฟกัสในเชิงบวกหรือเชิงลบกับคนเก่าๆนะเดี๋ยวเรามาขยายกันในส่วนของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนกันดีกว่านะคะนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะในส่วนนี้หลายๆคนนะคะอาจจะไปดูดวงมานะคะหรือถ้าไม่ใช่ดูดวงอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราอาจจะไปขอพรนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยขอให้เราแบบเจอคนที่ตรงใจนะคะขอให้คนที่เรารอคอยเขาอยู่นะคะเขามาหาเราไวๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือมาอาจจะหมายความว่าเหมือนตัวของเราเองพยายามนะคะพยายามอยู่ด้วยตัวเองให้ได้เพื่อที่จะได้เจอคนที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะมันเป็นอะไรอารมณ์ของคนที่พยายามนะคะพยายามอยู่ด้วยตัวเองให้ดีอยู่ด้วยตัวเองให้เก่งนะคะเพื่อที่จะ เมื่อเราดีแล้วเมื่อเราเก่งแล้วเมื่อเราแข็งแรงแล้วเมื่อเราพลังงานดีแล้วนะคะมันจะดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราเองเราอาจจะมีความเชื่อแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะคนโสดนะคะแอบเห็นว่าไพ่มันก็บอกอยู่ค่ะว่าคุณกำลังคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งแบบเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วก็มีความคิดถึงย้ำคิดย้ำทำกับคนคนนี้มากๆซึ่ง energy ในลักษณะนี้มันเป็น energy ของคนรอจริงๆนะรอแบบใช้ชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้โบไม่รู้ว่าคุณรอใครนะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะใต้คลิปวิดีโอนะคะคนโสดราศีมีนนะขอดูพลังงานของคนที่จะมีแนวโน้มเข้ามาหาคุณหน่อยนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นความเป็นควีนคิงถือเหรียญนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ รวมทั้งคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คนนี้ดูแอบส่องแอบมองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว ดูเป็นคนที่ภูมิฐาน ดูเป็นคนที่มีฐานะ ดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในชีวิตพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างที่โบบอกแหละนะคะ คุณดูเหมือนกับว่ามีคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ มาแอบตามส่องตามดูชีวิตคนอยู่นะคะ มีความต่างคุณแบบสุดขั้วเลย อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะ ราศีสิงห์ <coughs> มีนกรกฎพิจิกได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ไหนขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยนะคะ ไพ่คำแนะนำอยากบอกอะไรนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ไพ่คำแนะนำอยากบอกอะไรนะคะ มีความเป็นคิงถือดาบนะคะ แล้วก็มีความเป็นเจ็ดถ้วย ไพ่แอบบอกว่าถ้ามีโอกาสได้เลือกก็เลือกไปก่อนนะคะ นะดูเหมือนกับว่าใครก็ตามนะคะที่ชอบนะคะสายต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงระยะนี้เช่นเดียวกัน บางผู้บางคนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ พยายามนะคะ พยายามที่จะเปิดอกเปิดใจนะคะ หาความสัมพันธ์ที่ดีที่เราเลือกได้ดีกว่านะ จากไพ่แอบบอกแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปคิดถึงคนเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆ หรือยังไม่ได้ move on จากความสัมพันธ์เก่าๆ รวมทั้งยังนะคะ ยังคิดถึงหรือยังเอาอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ย อาจจะทำให้เราทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสนะคะ ไปโหลดแอปนะหาคู่หรือพยายามผลักตัวเองนะคะ ไปอยู่ในที่ที่มันเป็นสังคมที่ดีเพื่อที่จะเจอคนที่ดีๆนะมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะนะจากไพ่มันบอกแบบนี้จริงๆนะมีพลังงานของความเป็นพระแม่อุมาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ความเป็นพระแม่อุมาอย่างนี้ ความเป็นพระแม่ลักษมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลองไปขอพรกับพระมารดาทั้งสองพระองค์ดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะเดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อค่ะ ที่ความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างชาวราศีมีนค่ะย้ำนะคะ ทุกคนว่าในการอ่านในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมโดยรวมค่ะไม่ได้เจาะจงหรือโฟกัสว่าจะต้องเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะคะ อยากจะให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ถ้าไม่มีความรู้สึกเอะใดๆนะคะ กับหน้าไพ่ค่อยเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวเนาะในการดูเป็นการส่วนตัวค่ะเอาวันเดือนปีเกิดของคุณมาด้วยนะคะ จะได้รู้ค่ะว่าในส่วนนี้ดวงของคุณมันเป็นไปในทิศทางไหนแล้วมันจะอะไรยังไงนะคะนะมันลง detail ได้ลึกขึ้นนะคะ ถ้ามีวันเดือนปีเกิดมานะ อ่ะในส่วนนี้ค่ะไพ่ของคุณคุยไม่ชัดเจนสถานการณ์ก่อนหน้านี้แอบเห็นพลังงานของความเป็นไพ่หกไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะไพ่ อัศวินถือถ้วยนะคะไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้เท้าในที่นี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าส่วนใหญ่ตัวเลขในชีวิตของคุณอาจจะติดพวกเลข1เลข6เลข4เลข3อะไรอย่างเงี้ยเยอะก็ได้นะคะ โดยเฉพาะเลขยานพาหนะนะทีเนี้ยจากความเป็นหน้าไพ่4ใบอันเนี้ยมันกำลังบอกว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับใครคนใดคนหนึ่งซึ่งคนคนนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือถ้าไม่ใช่คนอายุน้อยกว่าคุณ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณแต่ว่า energy และพลังงานเขาเด็กกันหรือหมายความว่าเขาหน้าเด็กก็เป็นไปได้นะคะ ตัวของคุณเองมีความรู้สึกว่าอยากจะ commit กับคนคนนี้มากๆ และมีความรู้สึกว่าเราอ่ะน่าจะผ่านไปอีก step หนึ่งคุณไม่ใช่คนที่เพิ่งคุยกัน หรือคุณไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกแปลกใหม่อะไรมากมาย แต่มันเป็นคนใหม่ที่รู้สึกว่าเป็นคนใหม่ที่รู้จักกันมานานแล้ว เช่นเพื่อนเก่ามาเจอกันอีกรอบนึง หรือเพื่อนที่ทำงานแต่ดันไปตกหลุมรักกัน หรือแม้แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ยเคยเจอกันนี่เด็กตอนเด็กๆอ่ะเอ้ยมันหน้าตาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอโตมาทำไมมันหล่อวะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะเจอในลักษณะนี้มาก็เป็นไปได้ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าในส่วนของช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะนะสำหรับคนคุยไม่ชัดเจน พลังงานไพ่ใบแรก Wheel of Fortune เนี่ยมีการวนกลับมาเห็นไหมบางผู้บางคนในที่นี้คุยกับคนเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ หรือแม้แต่คนคนนี้อาจจะเคยเป็นคนที่เคยมีครอบครัวร่วมกันมาก่อนและหย่าร้างกันไปแล้ววนกลับมาแบบนี้ก็เป็นไปได้ ในที่นี้ค่ะดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาเคยมีภาพอนาคตร่วมกัน หรืออาจจะเป็นคนคุยค่ะ ซึ่งคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าเขา dead air หายไปแต่เขากลับมาในช่วงระยะนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดูเหมือนกับว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยเพื่อให้ได้กลับมาแล้วมันก็ confirm ค่ะว่ามันมีการกลับมา มันเป็นการ move on เป็นวงกลมกลับมานะคะ ไม่ว่าณตอนนี้คุณน่ะอาจจะกลับมาในช่วงที่คุณน่ะอยู่คนเดียวได้ดีอยู่คนเดียวได้เก่ง แล้วก็เป็นพลังงานที่มันชัดเจนว่าตัวของคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองพอสมควร มันเขากลับมาในช่วงจังหวะและเวลาที่ตัวของคุณเองเก่งและแข็งแรงและแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าคุณรักเขาไหมคุณก็รักเขานะ คุณรู้สึกดีไหมคุณก็รู้สึกดีนะ แต่บางครั้งบางทีคุณก็อยากได้ช้อยอยากได้ตัวเลือกเหมือนกันนะมันเป็นอารมณ์อย่างนี้ค่ะชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีมีนหรือเป็นชาวราศีมีนมารับชมรับฟังคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เน้นย้ำค่ะว่าในการอ่านของโบในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมโดยรวม <coughs> ขออภัยค่ะไม่ได้โฟกัสหรือเจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ใครที่ฟังตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายแล้วมีความรู้สึกเอะใดๆแนะนำให้เอาวันเดือนเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันหน่อยนะคะ เรามาดูตัวเขากันหน่อยนะคะ ว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คนคุยของคุณเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะนะคนคุยของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ มีความเป็นธาตุน้ำในตัวสูงนะคะพฤษภกันมังกรได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยโบรู้สึกถึงความเป็นราศีสิงห์ราศีเมษนะคะ ในที่นี้นะคะตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลขชุดนี้นะคะ เลข1นะเลข1เลข7เลข8เลข3เลข6นะคะ เช่นคนที่เกิดวันที่1วันที่3วันที่6วันที่7วันที่8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ21 23 26 27 28นะคะ30แล้วก็31นะคะเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลขทะเบียนรถนะคะ อย่างเงี้ยมันอาจจะติดเลข1นะคะเลข3เลข6เลข7เลข8เยอะๆก็เป็นไปได้ซึ่ง นิสัยโดยรวมของคนนี้ดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้แพ้ออกแนวเหมือนแบบว่ายอมแพ้อะไรง่ายๆอ่ะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ว่าตัวของเขาเองมีความมุมานะเกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่แต่ถ้าเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขายอมเป็นคนขี้แพ้ในสายตาคุณน่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงเขาดู เหมือนกับว่าคุณน่ะ ไม่สนใจเขาแล้วไม่ใส่ใจเขาแล้วแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้วเหมือนตัวของเขาเองก็รอจังหวะและเวลาให้คุณเข้าหาเขาเหมือนกันถ้าในขณะที่ตัวของคุณรอเขานะคะรอเขาแล้วไปใช้ชีวิตได้ดีคนคนนี้จะกลับมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟีลลิ่งที่คุณไปตามเขาอะดูเหมือนกับว่าเขาไม่กลับมานะเล่นตัวเล่นตัวเพราะดูเหมือนกับว่าเป็นคนขี้แพ้เอ้ยเดี๋ยวแบบว่าไปตามคุณก่อนแล้วทักหาคุณก่อนเนี่ยอาจจะแบบว่าทำให้ดูเสียหน้าเสียฟอร์มอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งจริงๆแล้วพลังงานของเขายังมองว่าคุณคือหนึ่งในสิ่งที่ตัวของเขาให้ความสำคัญอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเขาโฟกัสเรื่องงานวุ่นวายเรื่องงานวุ่นวายเรื่องครอบครัวเขาก็ให้ความสำคัญกับคุณนั่นแหละนะคะจริงๆแล้วคุณก็เขาไม่คุณก็เขาโบรู้สึกได้ว่ามี choice มีตัวเลือกซึ่ง energy นี้มันก็เป็นทั้งคุณและเขาได้ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของคน3คนนะ3คน4คนอะไรก็แล้วแต่นะลองดูนะถ้ามีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปวิดีโอนี้ทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนกันในลักษณะนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะนะดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรผิดหรือเขาเงียบหายไปเขาจะกลับมาแหละแต่เขารอเวลาอยู่นะคะเหมือนคุณเองคุณก็รอเขาอยู่แต่เขาก็รอเวลาที่จะกลับมาอยู่ นะคะไหนขอดูคำแนะนำหน่อยโบย้ำนะคะว่าในการอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมโดยรวมไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีมีนหรือเป็นชาวราศีมีนเองก็ดีนะคะฟังในส่วนของคลิปนี้แล้วมันมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะแนะนำนะว่าเน้นย้ำว่าให้ดึงดูดพลังงานด้านดีไปพร้อมกับคำแนะนำที่ดีๆไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปและที่สำคัญเลยนะคะ โบจะบอกว่าในส่วนนี้ใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณนะคะสามารถเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้โดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมาได้เลยนะคะค่าดูจะอยู่ที่399แบบไม่จำกัดคำถามนะคะเป็นแบบส่งคลิปวิดีโอส่งคำตอบสามารถดูย้อนหลังได้นะคะและเมื่อคุณต้องการเคสด่วนแบบโทร call วิดีโอคอลโบก็รับเช่นเดียวกันนะคะวันละ1ท่านใครที่อยากโทรแบบ private นะคะทักมา ID ไลน์ที่อยู่ด้านล่างได้แล้วบอกว่าคุณโบคะขอเคสด่วน599ค่ะนะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะในส่วนนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 30-50 นาทีบางคนก็เป็นชั่วโมงแหละแล้วแต่เคส by เคสไปนะคะนะในส่วนนี้ค่ะคำแนะนำนะเรามาดูใน part ของคำแนะนำนิดนึงคำแนะนำไพ่ใบแรกมันขึ้นไปในลักษณะที่ว่าอยากให้คุณ strong อยากให้คุณทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในที่นี้อย่างที่โบบอกแหละมันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณและเขา มันอาจจะมีคนที่3คนที่4เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะซึ่งมันก็ชัดเจนว่าตัวของเขาแล้วก็ตัวของคุณค่ะยังรอคอยกันและกันอยู่แต่ไพ่ก็บอกนะคะว่าคนเราเป็นคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกสุดท้ายนะคะต่างคนต่างรอเดี๋ยวมันจะมีการได้กลับมาเพื่อที่จะพิสูจน์ถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์เองแหละนะคะนะประมาณนี้นะคะลองเปิดใจที่จะรับฟังเขาบ้างนะคะถ้าเกิดว่าเขากลับมาเนาะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมูฟกันไปต่อนะคะที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างสำหรับชาวราศีมีนค่ะคนมีคู่สำหรับชาวราศีมีนค่ะ คนมีคู่ชาวราศีมีนค่ะ ขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้หน่อยนะคะว่าเป็นไปในทิศทางไหน ชาวราศีมีนค่ะไพ่ใบแรกค่ะไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะชาวราศีมีนในที่นี้มีใครวางแผนที่จะมีลูกมีบุตรไหมหรือในที่นี้คุณอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีแฟนเนาะ คุณอาจจะเป็นคุณแม่นะคะที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ energy ของคุณมีความเป็นแม่ในตัวสูงมากนะคะชาวราศีมีนนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณค่อนข้างที่จะใส่ใจและให้ความสำคัญกับคนรอบตัวใกล้ตัวมันมีค่ะมันมีคนที่มีอิทธิพลกับคุณมากๆนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคุณแม่คุณอาจจะรักคุณแม่คุณมากๆหรือว่าก่อนหน้านี้มีคำพูดของคุณแม่ของคุณนะคะหรือพี่สาวหรือน้องสาวหรือใครก็ตามที่คุณเคารพที่เป็นเพศหญิงนะที่คุณให้ความสำคัญที่เป็นเพศหญิงนะคะค่อนข้างที่จะมีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนคุณเหมือนกันนะคะเป็นเพศหญิงนะอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ที่แบบว่ามีอิทธิพลกับคุณแล้วก็กับแฟนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะที่ทำให้คุณกับแฟนนะคะได้กลับมาคืนดีกันหรืออาจจะหมายความว่าคุณกับแฟนนะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันก็เพราะเขาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไง พฤศจิกายนค่ะจะเป็นยังไงพลังงานไพ่ใบแรกนะคะเป็นควีนถือไม้เท้าค่ะไพ่ใบที่2ค่ะในที่นี้แอบเห็นนะคะว่าตัวของคุณเองนะคะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองบางผู้บางคนไปเสริมสวยเสริมหล่อมาด้วยนะและดูเหมือนกับว่ามี plan นะคะที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือเปล่าหรืออาจจะหมายความว่าคุณเตรียมสวยเตรียมหล่อเพื่อที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันกับแฟนหรือเปล่าหรืออาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะให้ตัวเองนะคะกลับไปพัฒนาตัวเองคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณต้องโฟกัสที่ตัวเองและให้ความสำคัญกับตัวเองและนะคะการที่คุณสวยคุณหล่อคุณดูดีหรือคุณ เป็นหลักให้กับคนในบ้านได้ให้กับคนในครอบครัวได้ให้กับลูกได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้คุณมีเสน่ห์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเหมือนคุณจะพัฒนาตัวเองนะขั้นสุดเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนเกี่ยวกับเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนถ้ามีข้อบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องของหน้าตาผิวพรรณหรือมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนภายนอกว่าคุณไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยเหมือนคุณจะกลับมาดูแลตัวเองนะคะรวมทั้งถ้าเกิดว่าคุณมีเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เป็นอะไรที่เหมือนมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องงานคุณหรือชีวิตครอบครัวคุณอย่างเงี้ยเหมือนคุณจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีก็คืออาจจะใครจะพูดอะไรก็ไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้ฉันเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองแล้วเดี๋ยวคอยดูนะคอยดูฉันละกันแน่คอยดูฉันในเวอร์ชันใหม่นะมันจะดีมันจะจึ้งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ในลักษณะนี้คุณอาจจะได้รับคำพูดหรืออิทธิพลมาจากคนที่เป็นแม่ของคุณก็ได้นะคะหรือคนที่เป็นสตรีเพศแม่ของคุณหรือแม่ของเขาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาขยายกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะนะมาขยายกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าในส่วนนี้แฟนของคุณคนรักของคุณเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะแฟนของคุณคนรักของคุณเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงค่ะมีความเป็นสองดาบเกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะแล้วก็มีความเป็น มีความเป็นธาตุดินจ๋าๆนะคะแล้วก็ธาตุลมจ๋าๆนะคะเช่นคนที่เกิดในลัคนาราศี มิถุนตุลกุมนะคะพฤษภกันมังกรนะคะถ้าเป็นธาตุไฟแอบเห็นราศีธนูแต่ถ้าเป็นธาตุน้ำแอบเห็นราศีกรกฎนะคะนะในที่นี้ก็นะมันค่อนข้างเคลียร์ว่าตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลขเบิ้ลเยอะๆนะคะเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลขเบอร์มือถืออย่างเงี้ยอาจจะติดเลขเบิ้ลส่วนความเป็นตัวเขานะคะตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข1เยอะๆเลข2เยอะๆนะคะเลข9เยอะๆนะ เลข1เลข2เลข9เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่1วันที่2วันที่9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะ31เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านเลขท้ายเบอร์มือถือนะคะอาจจะติดเลข1เลข2เลข9เยอะๆนะคะเช่น1 1 2 2 9 9อะไรอย่างเงี้ยเลขเบิ้ลอย่างเงี้ยก็มีนะในความเป็นตัวเขาอ่ะมันชัดเจนว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี passion ในชีวิตสูงมากเป็นคนที่ขวนขวายเรื่องเงินเรื่องทองเป็นคนที่ทะเยอทะยานแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางใจมั่นคงทางกายมากๆนะคะในที่นี้รู้สึกว่าเขาอ่ะเห็นถึงความไม่มั่นคงในฝั่งเราเขาก็เลย move on กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะกลับมาให้เวลากับตัวเองนะคะผมไม่รู้ว่าคุณกับเขามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกันหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยคุณหรือคุณอาจจะเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยเขาเรื่องเงินเรื่องทองนะคะดูเหมือนกับว่าช่วงระยะนี้เขาอาจจะลำบากเรื่องเงินเรื่องทองแล้วเขาก็มีโมเมนต์ที่เขาน้อยใจคุณเหมือนกันนะคะนะหมุนเงินหมุนทองไม่ทันนะคะเขามีความรู้สึกว่าในช่วงจังหวะที่เขาลำบากอ่ะคุณทำไมคุณไม่คิดถึงเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ในลักษณะนี้นะคะมันทำให้เขารู้สึกลังเลว่าตกลงแล้วอ่ะตัวของเขาเองอ่ะควรที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ไหมหรือนะตอนนี้เป็นเพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่โอเคหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณไม่สนใจเขาหรือไม่โฟกัสเขามันเป็นเพราะเขาไม่มีเงินหรือเปล่านะคะเขาก็เลยไปโฟกัสเรื่องเงินนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเร็วๆนี้ดูเหมือนกับว่าเขาจะหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเอามาให้เป็นของขวัญสำหรับคุณนะคุณอาจจะมีเซอร์ไพรส์ตอนปีใหม่ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือของขวัญของกำนันนะคะมันเขาจะหามาให้คุณแหละแต่ว่าช่วงระยะนี้มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินติดๆขัดๆบ้างนะคะฝั่งเขานะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่บอกคุณ <coughs> จะได้รู้ไว้ว่าในสิ่งนี้แหละค่ะมันทำให้คุณกับเขาว่ามันห่างกันหรือมันไม่เข้าใจกันนะทีนี้เนี่ยขอดูคำแนะนำหน่อยคำแนะนำอยากบอกอะไรสำหรับชาวราศีมีนนะคะในคลิปนี้ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ สุดท้ายค่ะ อ่ะในที่นี้แอบเห็นนะคะว่ามันมีความเป็นสองไม้เท้าเกิดขึ้นน่ะอ่ะ แฟนคุณหรือคุณแอบส่องแอบมองกันหนักมากอาจจะอยู่บ้านเดียวกันแต่แอบส่องแอบดูกันหรือจับผิดพฤติกรรมของกันและกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่มันก็เลยบอกในลักษณะที่ว่าย้ำนะคะทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีมีนหรือเป็นชาวราศีมีนมารับชมรับฟังในส่วนของคลิปที่นี้ก็ตามนะคะอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังไม่เอาผลของคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากันและที่สำคัญเลยอยากให้คุณโฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นอะไรที่เป็นคำแนะนำที่ดีๆดึงดูดไปอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ส่วนใครที่มีความรู้สึกเอะตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายนะคะก็แนะนำว่าให้เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาเปิดดวงกันเป็นการส่วนตัวได้ คุณจะได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม เป็นคู่กันแบบไหน และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเดินหน้าต่อกันยังไง มันมีอะไรที่มันเป็นปมในความสัมพันธ์หรือแม้แต่คุณอยากจะปลดล็อกความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีสามารถถามไพ่ได้ แล้วก็สามารถดูดวงกับคุณดูดวงของเขาได้นะคะนะคุณจะได้คำตอบที่มันง่ายต่อการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจดูเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาได้นะคะนะประมาณนี้ค่ะในที่นี้ต้องบอกแบบนี้ว่าจากไพ่มันบอกชัดเจนว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสเรื่องเงินเรื่องทองมากแล้วก็ซีเรียสเรื่องความมั่นคงในชีวิตมากอาจจะเป็นพลังงานฝั่งเขาก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณดีลกับพวกราศีกันหรือพวกธาตุดินน่ะคุณอาจจะรู้สึกถูกบีฟนิดนึงนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าถูกบีฟเพราะว่าเขานิ่งเขาเงียบอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าคุณนะดีลกับพวกราศีกันราศีกันราศีมังกรนะราศีพฤษภอยู่หรือเปล่าพวก3ราศีเนี้ยจะเป็นราศีที่ค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็เรื่องของความมั่นคงในชีวิตแล้วก็เรื่องสังคมนะคะเพราะฉะนั้นการ take action ของเขาอาจจะไม่ได้ดูแบบมันโอเคสำหรับคุณหรอกในสายตาคุณเพราะคุณเป็นธาตุน้ำคุณมีความอ่อนไหวคุณมีความบอบบางแต่พวกเขาจะ strong นิดนึงเขาอาจจะ พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเห็นอยู่เพราะฉะนั้นคุณใจเย็นๆแล้วกันนะจากไพ่นะคะมันก็แอบบอกว่าสิ่งที่คุณร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณอธิษฐานหรือสิ่งที่คุณอยากรู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมคุณจะได้รับคำตอบนั้นๆคุณจะได้เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์แน่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะที่ฟังในส่วนนี้แล้วนะคะน่าชื่นชอบสไตล์การอ่านไพ่ก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กันไว้นะคะขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับการกด subscribe การกดติดตามกันทุกช่องทางแล้วก็คนที่เข้ามาดูดวงกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะนะก็เน้นย้ำนะคะว่าในการสื่อสารของโบเป็นการสื่อสารแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตึงมาไม่ต้องเครียดมาไม่ต้องซีเรียสมานะคะเราจะคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วเราเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันอะนะเหมือนเราเอาอะไรมาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนกันพร้อมกับนะตั้งคำถามผ่านหน้าไพ่นะคะคุยกันชิวๆนะสไตล์ชิวๆถ้าใครมีเวลาก็แนะนำให้ลงเป็นเคสด่วนแบบโทรคอลวิดีโอคอลได้นะคะนะโบจะรับแค่วันละ1ท่านนะคะก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ